ซื้อห้องเหมือนงูเคี้ยคุณผมจะได้ไม้ครับรัก
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังดีๆสิเสียงอะไรอ่ะ
เสียงหัวใจของเราเต้นไง
<laughs> แหมทีนี้ทำเป็นมาเล่นทีกูเล่นด่ากูตีตัวเองเล่นนะแหม
เอ๊ะ
โอเควันนี้เราเปิด Lucky Block อ่าคริสตัลเอ๊ะใช่วะน่าจะคริสตัลแหละกับ Videogame นั่นเอง
คาสเตล คาส คาสคาสเตลฮะ
คริสตัลไอ้นี่นี่โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับตัวอะไรไหนบอกมึงรู้จักไม่ใช่เหรออ่ะถ้ารู้จักอ่านชื่อมันที่มันชื่อว่า
เอ็กโซรอตัน
<laughs> ใช่เหรอ
ชื่อมึงอ่านยากจังวะ
นั่นแหละซึ่งมันเป็นตัวอะไร
ปลาสักอย่าง
<laughs> เอาง่ายว่ามันคือปลาไอใน Minecraft เวอร์ชันใหม่ก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นั่นเองซึ่งมันจะเป็นตัวสีฟ้าสามารถพบได้ตามถ้ำนะทุกคนที่เราไปลงถ้ำแล้วเราไปเจอตัวมามีทั้งสีเหลืองสีน้ำตาลสีชมพูแต่ว่าเท่าที่ดูเอ๊ะแต่ละสีมันน่าจะคนละชนิดหรือเปล่าหรือคนละตัว
เย่ ใช่ ตัวเดียวกันแหละแต่แค่คนละสี
มาเดี๋ยวเราก็มาได้กล่อง Videogame เปิดดีกว่ามึงวางวิดีโอเกมเดี๋ยวกูวางคริสตัลอ่ะกูวางแล้ว
มา ไม่เอา
ไม่
กูจะไม่วิดีโอเกมโอพีกว่า
ไม่เอาไม่ให้แล้ว ไม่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 
กูจะได้วิดีโอเกมโอพีกว่าไม่ได้กินกูหรอก
สรุปสรุปกูได้ดาบนึกว่ามันจะโง่อะเฮ้ยโอเคมาต่อไป
ไม่ได้แดก
อันนี้เริ่มมาข้างบนนก ลูกเดลเดลอิสอนุกเดอะแอร์ดูนั่นสินุกอยู่บนอากาศ โอ้โห
เนี่ยมึงอยากเปิด Videogame เหรอเขาให้มึงมาเต็มเลย
เกมมันจะแขนเลยเหรออีกล่องวิลัก Videogame เนี่ยกลัวกลัวทุกอย่าง
มึงกลัวเหรอวะเราเกิดมาเพื่อกลัวเหรอ
เอออันนี้อะไรอ่ะเอาเก็บสิโอ้โห
เพราะเพราะเราเกิดมาเพื่อสู้เว้ย
damage โคตรเยอะเลยทุกคนโอ้โหอันนี้ด้วยไอ้บอยกูได้กล่องฟรีว่ะดูดิดูดูดูนี่นะปึ๊บเก็บ
หืม
แล้วก็เปิดต่อเฮ้ยแน่อ้าว โหที่ขุดไม้ก็ขุดได้โอ้ยโอ้โหดาบมึง damage เอ้ยอะไรหรออุ้ยกากอ่ะอุ้ยกากตายหรอ
แม่ง
ไหนสกิดมาสิตีมาดิ ตีมาดิ
ไม่เอาผมไม่อยากทำร้ายคุณเพราะเราเพราะ
ตีมาดิไม่ตีกูตีมึงนะไม่ตีกูก็ตีมึงเอาดิมึงไม่ตีกูกูตีมึงเอาดิเอางี้เอ้ยเดี๋ยว
อ๋อ มาดิมามึงก็มาดิมึงก็ดิ
ทำเช้าก่อนทุกคนโอ้โหอย่าตีของสลับ อ้าวทำไมเมื่อกี้ของสลับอ่ะมันไม่สลับแล้ว ของสลับ <laughs> แล้วดาบที่มึงตี damage เท่าไหร่
แสนหนึ่ง
โอเค โอ้โหเกาะมาริโอใส่แล้วก็เอ่อนั่นแหละติดไฟโอ้ยถอดถอดออกแล้วกูติดไฟเนี่ย
ว้าว
<laughs> อืม
ขยะเต็มไปหมดเลยฮะ
บอย มึงจำวันนี้ได้ไหม magic นุกเอ๊ะใช่ magic นุกหรือเปล่าที่ทำเราเกมแคสไม่ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
อ่าลองปาดูโอ้โหแล้วมึงจะลอยไปไกลขนาดนั้นนะโอ้โหอ่ะเอา
ปาให้โดนกัน
<laughs> โอเคโดนแล้วพอใจหรือยังลูก
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เมจิกลุกกูจำผิดกูจำได้ที่เราเกมแค้นกันเพราะว่าไอ้กุญแจ
ฮะ อ๋อ กุญแจแล้ววะ คุณ
อันนี้ไง
ไหน บ้าอ๋อที่กินอ่ะนะ
เออ
อะไรระเบิด record อันนี้ Videogame บอลก็คือปาระเบิดทุกคนอันไหนโดนแล้ว
ไม่ไงกูกูกำลังสู่ในป่าเลย
กูว่าเราออกมาจากที่นี่กันดีกว่า กูไม่อยู่ที่นี่แล้วบอยย้ายถิ่นย้ายถิ่นมาต่อไป อันนี้มันกินได้ทุกคนโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อืม โอ๊ยอะไรอ้าวอ๋อ
ใช่แหละ
repair อันนี้กูกูเลือกดาบไหนดีเอ้ยอ๋อยิงได้ อ๋อมันเป็นบอลสีแดงแต่มันไม่ระเบิดแต่ว่าถ้าเราปาบอลสีโอ้โห
กูหนีที่กูยังได้เหรอ
กล่องมึงใช่ไหมเนี่ยเออปืนสัตว์เอ้ยปืนปืนเหรอ
เออ กูจะเปิดได้หมดเลย
ดิสตอปแคนนอนอะไรอ่ะมึงได้ปืน cannon เหรออ้า โอ้ดีนะระเบิดไม่ใหญ่มากบ่อน้ำใครอ่ะไม่เสี่ยงเหรออ้าว
ถามบอกว่าได้ไหน นะ
โอเคกูเสี่ยงใครแล้วตายแล้ว ซึ่งบ่อน้ำเนี่ยมันสามารถขุดแร่ได้นะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่บ่อน้ำเราก็ไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวมันมีแบบคนร้อง
แลกข้างแลกข้างล่างเหรอ
ฮะ
แลกข้างล่างอ่ะเหรอ
เออแร่ข้างอ่ะ อันนี้เป็น magic focus โอเคทุกคนก็บอกว่าผมผมก็แบบเออจำได้แค่ตอนอ่านพอกูไม่เล่นต่อกูก็ลืม
มันมันเป็นคนขี้ลืมทุกคนมันแบบแป๊บเดียวก็ลืมละ
แหมเหมือนมึงจำได้ไอ้ชิบหาย
กูจำได้เยอะกว่ามึงอ่ะ
buff buff มันมีเยอะมากอันนี้เป็นแร่ Videogame gem ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยว <laughs> เอามึงบินได้เหรอ
อย่า
เอาเราบินไม่ได้อี Videogame มากล่องบินได้ไหมกู อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เป็น random potion
เฮ้ยทีกูเป็นปลา
ฮะ
assassin
ไหนกูอยู่ข้างหลังนี่ assassin ยังไงอุ้ยอยากจะได้เอ้ยมือลั่นมือลั่น
กู
อะไรหูอะไร
อยากกูกลับกูเก็บมาได้ stack หนึ่งเลยอะ
อ่ะลองกินดูโอ้โหแล้วก็ไปกินอัน โอ พีอีกโอ้ย เจริญเจริญเด้อ
บอกบอกแค่เท่าให้ทอนทอนนะนะ
อันนี้คือแร่ทุกคนถ้าจะไม่ผิดมันเอาไป craft เป็นแร่ได้มันจะได้เป็นกรอบคริสตัลสีฟ้ามา
กูไม่เชื่อ
นั่นแหละเออไม่เชื่อต่อไปเดี๋ยวเราเปิดกล่องนี้ก่อนเพราะว่าแบบเราได้มาเกินอันนี้เป็นอ๋อกันไฟโอเค นั่นน่ะแร่ไม่คุณเหรอฮะ
ไม่ไม่
อ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง แล้วก็มีกล่องเอ่อ crystal coin แร่คริสตัลกับ Videogame กูควรเอาไหนดีสอบถามหน่อยครับ
ก็วิดีโอเกมก็ Videogame
เออกูก็ไม่เถียง <laughs> คริสตัลบอกแล้วมึงจะมากูเปิดทำไมถ้าคริสตัลมันพูดได้
เออมึงเอามาทำไมวะเอากูเป็นประกาศฉากหรอ
เมื่อไหร่กูจะได้กรอบสักทีเนี่ยฮัลโหลก
กูจบไดู้ตามถ่ายเลย
จะตายในสามวิโอเคกูรอความตาย
ลาก่อนไมเฟรนเออ
โอ้ ย อันนี้โอเคอะเดี๋ยวผม craft กล่องแล้วกันเผื่อแบบกล่องคริสตัลมันบินได้มา นี่ไงที่บอกสีฟ้าแต่ว่า coin นี่มัน craft ได้ไหมอ๋อมันเอาไปรวมกันเก้าช่องเพื่อเป็นแร่หนึ่งอันเออนั่นแหละถ้าจำไม่ผิดนี่ไง
มั่ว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 
จะเมื่อกี้จำผิด ก็กู craft อยู่เนี่ยมันจะมั่วได้ไง
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ้าว กู craft เกาะเมื่อกี้แล้วกูใส่แล้วเกาะมันหายมันรีใหม่กูต้องมา craft ใหม่ โอ้โหบอยเกาะคริสตัลโคตรกากเลยในกู
เออ ว่า
craft ครบเซตเนี่ย โอ้โห อันอย่าอย่ามีอะไรเป็นชนวนเลยนะ
สุดเดียว ฮะอะไรหรอ
อันนี้เป็นแร่อะกูแร่สีเขียวแล้วกูต้อง craft แล้ว อ่ะอ้าว อ่ะเอ้ยเอาแร่หายเอาไอ้นี่นี่บอย
เอาใครทำอะไรมึงเพื่อน
บอยมึงบินได้เพราะอะไรอ่ะ
เพราะกูมีบัฟ
อ้าวแร่แร่ไอ้นั่นผมหายหมดเลยอ่ะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดหน่อยก็ได้เลยตั้งหลายกล่อง
เหลือตั้งหลายกล่อง
บับ ถ้าไปหาบับมาจากไหน
ฮะไม่รู้เหมือนกูจำไม่ได้กูไม่ได้กูจำไม่ได้ว่าจากกล่องไหน
ไปหา อะไรนะ
กูจำไม่ได้ว่าจากกล่องไหน
บัฟอะไรของมันวะ <laughs> อันนี้ก่อโซ่ท้อนสามพันเนี่ยกูว่าแล้ว <laughs> อันนี้คอยเสี่ยงโชคกลัวระเบิดอ้าวโอ้โหแอปเปิลทองโอเคขอบคุณนะ
แต่แต่กูรู้สึกว่าไอ้เสื้อที่มึงใส่อันนั้นอะถ้าใส่ครบเซ็ตมันก็มันก็
กูก็ใส่ครบเซตแล้วมึงแหกตาดูสิเนี่ยครบเซตไหมดู
ไม่หมายถึงเซ็ตที่มึงใส่ตอนแรกอะ
มาดู เซตอะไรอ๋อ
ไอ้เสื้อเนี้ย
ของมันสลับเออรู้แล้วของมันสลับแล้วมาตีตำเพอะไรดิ
มึงตีกูอะ
แต่ของมึงไม่สลับไหมล่ะไอ้นี่ดิ
กูตาย
อันนี้แอปเปิลโอเค เฮ้ยก็แค่ตายแต่มันไม่ได้ไอ้นั่นซะหน่อยอันนี้น้ำ
ต้องตายไหม
ขวดน้ำอ่ะลองกินดู อ่ะอ่ะบินไม่ได้ โอ้โหอันนี้กูเรียกว่าของกูเกลือได้ไม่ได้ทุกคนฮะได้ไหม กูถามมึงอะ เอ๋ทำเป็นไอเอ๋ อะไร
กูจะอ้วก
เอา เป็นไรหรอ
ไม่สบายอะช่วงเนี้ย
หรอ
อืมต้องการคนดูแลอะ
มาหาแล้ว เดี๋ยวเราดูแลให้นะ วิลเลจเจอร์รุด
ใครก็ได้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึงอะ
เอาไอ้นี่ดิ โอ้โห Videogame
อย่ามาเปิดตรงนี้เดี๋ยวได้ระเบิด
แล้วจะทำไม
ไม่เอาอย่ามาเปิดตรงนี้ไป
กูก็ไม่ได้เปิดตรงนี้นี่มึงบอกตรงนี้ตรงนู้นของมึงอะแต่กูอยู่ตรงนี้คนละตรงนี้
พูดอะไรอะ
งงเหมือนกันเมาแล้วมั้งเนี่ย
พูดอะไรวะ
กูว่าเราเมา
ไม่อย่าใช้คำว่าเรามึงเมาคนเดียว
ฮะ อุ้ยแอปเปิลสีสวย
ใช้คำว่าเราแล้วกูดูแย่
อ่าอ่ะเดี๋ยวมีจะเป็นบ้างไหมเนี่ยมือตอนนี้
อย่างเหลืออย่าเหลืออย่างละสิบกล่องแล้วนะครับ
กูเหลืออะไรยี่สิบ อันนี้อ่ะบาซูก้าอ๋อที่มันเหยื่อตอนแรกอุ้ยอุ้ยมือลั่นต้นตีมือลั่น
เยอะอย่าง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาระเบิดแรกกู อ้าวแรกกูหาย น้องก็บอกว่าพี่มึงโง่อะไรทำไมไม่ขุดก่อนเออจริงทำไมเราไม่ขุดก่อนแล้วค่อยโยน อันนี้เป็นคอยไม่เอาโอ้โหเออไม่แน่คลิปนี้มีแววแพ้สูงเพราะแบบเราเปิดไม่ได้แบบของที่บินได้เลย
ทำไมสองคลิปติดเลยโย
อันนี้มาริโอสีเขียว สีเขียวใส่แล้วแบบมีควันโกรธ อ่ะ ว่าไงทำอะไรอยู่จ๊ะ
มาริโอกระจอกนะไอเชื่อโหดไอ
อุ้ยมือลั่นมือลั่นมือลั่น
อย่าอย่าของสลับไม่บอก
ไม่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  ไหนขอลองธนูหน่อยอันนี้ขอลองนะกูบอกกูขอนะเออ
มึงนี่ลองเยอะเนาะ กูลองมากดิ
กูแค่ขอลองไงไม่ต้องขอลองกลับอ่ะ ฮะ
ขอลองขอลองกลับไหมอยากลองด่าไหมไม่ขอสลับจริงหรือเปล่า
อ๋อ โอเค อันนี้ไม่เอาคือมันมันมันเล่นด้อมโปรชั่นแต่แบบมันอาจจะร้ายก็ได้ทุกคนโอ้ยมองไม่เห็นเดี๋ยวถอดออกก่อนเดี๋ยวนะแล้วเกาะอ๋อกูทิ้งไว้แล้วนี่หว่าเกาะคริสตัลเรา อ่ะเสี่ยงโชค
หมดแล้วนะ
เออ เท่าที่ดูมาเนี่ยรู้สึกว่าคริสตัลเนี่ยอืม เออมันกากมันมันดีแค่เขาเรียกว่าอะไรนะมันดีแค่ของกิน
ปั๊บ
ไม่ไม่ของกิน
ปั๊บ
อะไรนะ
ปั๊บ
buff อะไร
ปั๊บไงมันดีแค่บัฟไง
เออก็ buff ไง โอ้โหเอาจริงป่ะบอยคือปกติอะที่เราเปิดได้อะเราได้เกาะครบเซตเลยไม่ใช่เหรอเวลาเราเปิด
ครับ อ่าไม่เอา
Videogame อะ
เออ Videogame มันเราได้เกลือมากเลยจะพูดอยู่
แต่แต่นี่กูได้เกาะแค่ แค่ใส่เสื้อแค่ชิ้นเดียวอะที่เหลือเป็นแบบของคริสตัลน่ะ มึงคิดเอาดิ <laughs> ฮะ
กูได้กูก็ได้เกาะชิ้นเดียวมึงเลยเสื้อเดียวมึงอะ
<laughs> อ้าวเหรอ หรือว่าเราโหลดผิดอันฮะ
กูว่ามีความเป็นไปได้
อ่ะอย่างน้อยกูก็ได้นี่แหละแร่สิอ่ะโอเคนี่ของเราแต่มันมันมันบินได้อ่ะ
ฮ่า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 
โอเคทุกคนอ่ะบอยฝากพิมพ์เช้าหน่อยเดี๋ยวครับขอแป๊บนึงมาลองครับดูซิ
ย่าทีมันเหลือกี่กล่องวะ
คืออ้าว บอยคือปกติไอ้แร่ Videogame มัน craft ของไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้วะกูก็ไม่เคยค่ะปกติไม่ค้าอยู่แล้ว
ทำไมกู ทำไม ทำไมกู craft เกาะได้วะ stick มันก็เอามาทำดาบแต่ว่า
อ๋อ stick แบบมันเปล่าต้องใช้ stick ของมันเปล่า
ไม่คือกูไม่ได้อยากได้ดาบมันกูอยากได้กรอบมันมึงเข้าใจไหมโอ้โห โอเคกล่องสุดท้ายแล้วอันนี้แหละเอ้ยอ้าว pickaxe พัง อ่ะไหนๆแล้วก็แบบเอ่อเสกได้ไหม
What
pickaxe อ่ะ
เสกเลยเรื่องมึง
อ่ะโอเคกูเสกก็ได้อืม
ปั๊บปั
แร่สีเออเราไม่ลอง
๊บ
craft ดูก่อนว่าเผื่อแบบมัน craft ไม่ได้เสียเวลาขุด เอ้ยโอ้ยโอเค ได้แล้ว
ได้แล้ววะ
ไม่บอกนี่ไงมันคือสีเขียวเนี่ยทุกคนแต่ประเด็นคือมันแตกได้ดิ ใช่ไหมสีเขียวใช่ไหมเออใช่
ฮะ
อะไร
อะไรเขียวแล้ววะ
บอกก็รู้ดิมาสิบกล่องสุดท้ายเอาวางไปเลย มามาดูกูเป็นเพื่อนมาช่วยกูดูมาดูนะ หนึ่ง สองปุ๊บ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 โอ้โหหายเกลี้ยง
ตุ้ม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 
กล่องเดียวหายเกลี้ยง <laughs> โอเคโอเคครับหมดแล้ว
ไม่เจอกันตอนจะของเสร็จกันเลยโอเคหลังจากนี้จะของผมสู่บอสเซนของและชอบเป็นกดไลค์ชอบผมยูตาลิคิชั่นครับผม
ทุกคนประเด็นคือแบบกรอบแบบมันมองไม่เห็นมันบังกันมากเลย
มาบางตามากเลยวะ
โอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะ
บัฟกูว่ากินแค่อย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง
ฮะ
บัฟกินแค่อย่างเดียวก็พอแล้วมั้งเพราะกูกูโดนเกาะเลยแม่งมันบังตา
ทำไม อ่ะ ว้า อ๋อฮะอะไรอ่ะ ฮะ ทำไมฟ้าผ่า
รองเท้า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 
อ้าวเหรอ อ้าวแล้วทำไมตอนแรกมันไม่ผ่าฮะ
กูเก็บโมหนึ่ง
อ้าวเหรอ <laughs> กูก็เลยไม่ผ่าอ่ะถ้ากูจะอ่ะกูใส่รองเท้านี่ก็ได้อ่ะกิน buff ได้ทุกคนเดี๋ยวผมกิน
อ่ะ
buff ก่อน
งำงำงำ
โอ้โหอันนี้แอปเปิลอ่ะบอยบอกว่ากินช็อกโกแลตคีเนี่ยแล้วเกมจะ crash อ่ะกูอยากรู้โอ้โหก็เฉยๆนะเออ
โอเครอดไป
รอดอะไร
รอดไม่ได้แค่ไง
มาโอเคแล้วผมก็กินคริสตัลไปแล้วก็นี้โอ้โห กูกลัวเกม crash มาถ้าพอแล้วก็คือมันปากันเลย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
กูว่าถ้าปลาน้อยมันสะกิดเราเมื่อไหร่กูว่าเกมหลุดได้เลยทุกคนนะครับซึ่งปลาน้อยตรงนี้จะว่ายน้ำเร็วมากนะครับ
อ่าอ้าวปลาไหน ทำไมปลาแล้วมีกล่องค้าป่ะ
ฮะก็กูว่ายมันอยู่บนกล่องคราฟไงโอ้โห
น้อง อุ้ยน่ารักน่ารักน้องไม่มีน้องไม่
โอ้ยกูตีไม่โดนโอ้
โอ้ยมาขอบวกขอบวกกูอุ้ย
น่ารักแต่ตีแรงนะบอกไว้ก่อนเออโอ้โห
เอาเรียบร้อยกูลอยกูติดกูติดกูติด
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงมึงมึง
จีโดดดิจีโดดดิ
มัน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 จะหมุนวนทำไมเนี่ยโอ้โห
มันจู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 ปรับตัวเล็กทำไม
เล็กแต่เปรี้ยวเล็กแต่เปรี้ยว <laughs> มึงจะปรับตัวเล็กไอ้ที่ผาย
มึงก็ปรับกูมาเป็น
อืมอืม
นี่ตีมันไม่โดนนะถ้ามันตายอ่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหแล้วมันตีมาโดนกูขอกูสลับอีก
ของ ของของของกูก็สลับ
โอ้ย กูตียังไม่โดนกูแจ็คจะเริ่มลำใจมาแล้วนะขุดหลุมขุดหลุมนี่ไงขุดหลุมขุดหลุม
เขามันลงไปลงไป
ล่อมาลงไปล่อลงไป อย่าขุดหลุมเป็นอย่างนั้นสิเออ อ่ะนี่ไงตกไปแล้วเร็วเร็วเร็วอย่ามันขึ้นมา
โอ้ย
มึงมานี่มึงมานี่ รอดมารอดมาเออบอยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
มันหนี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 มันโดนใส่มันโดนใส่
เออ เอ อตายสักทีโอเค
ยัง
อ้าว ตายแล้วนี่
ยังนี่
ไหน ฮะอ๋อไม่ตาย
ตายละตายละ
โอเคตายแล้วโอ้โหบอกเลยว่าตั้งแต่กูทำคลิปสู้มาตัวนี้แม่งยากสุดแล้ว
เป็นจุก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 
<laughs> มาพร้อมไหมยังต่อไปศึกของเรา
อ่า มันยังไม่เห็นไพ่ตายของนู่น
อะไรมาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วกันเริ่มเลยมาโอเคมาเราเริ่มจากการปานี่ไปเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ เอาละครับทุกคนก็กลับมากันอีกรอบเนาะก็เมื่อกี้ก็เกมมันก็หลุดไปงั้นเอานี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าเกมมันหลุดอีกรอบมึงอย่างนั้นเราให้เสมอกันแล้วกันเนาะเมื่อกี้คิดว่าน่าจะหลุดเพราะว่าบอยอาจจะตีตัวตนผมหรือไม่ก็ผมปานุกนะครับแล้วก็ไอ้บอยบอกว่าไม้ตายของมันก็คือเนี่ยดาบขาวอะไรกูจำได้ไอ้ดาบขาวเนี่ยถ้ามันกิ๊กผ่ารอบเดียวมันจะตายแต่กูเปิดไม่ได้เลย
โอเค ฮ่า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 
<laughs> มาพร้อมยัง ถ้าบอกก็เริ่มไปเลยมาอ่านี่เราตีโดนใช่ไหมโดนอ้าวโอ้โห คิว enemy ไอ้คิวค่าคนละยี่สิบห้าบล็อก
ตายตายหมด
โอ้คือ
ตายหมด
คือเราเพแล้วอ้าวแล้วทำไมรอบนี้กูไม่ตายอ่ะฮะ เอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้กูตายแล้วทำไมรอบเอ้าทำไมไม่ตายแล้วอ่ะ
มึงตายรอบแรกไง
ฮะ
มึงรอบแรกอะมึงตายแล้วท่านี้พอรอบสองอะกูกดคลิกคือมันพอติดปั๊บปุ๊บคือบัฟคือบัฟตอนแรกที่หลุดก่อนหลุดเกมอะมึงมันไม่มีรีไว้เพราะว่ามึงหลุด
ฮะ
มึงมันเถอะกูชนะ
อะไรวะ มีงี้ด้วย
กูฆ่าได้กูชนะก็กูชนะกูฆ่าได้อะ
เอา ละอ๋ออ๋อ buff เกิดใหม่ได้มาจากไหนบอยอ๋อนึกว่า buff เรามี buff เกิดใหม่อ๋อ โอเค
อ่ะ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 
งงเลย อ่ะจบก็จบ
ก็เป็นฝ่ายชนะอะค่ะ
เออรู้แล้วเฮ้ยชนะให้เด็กมันชนะบ้าง
ชนะสองคลิปติดแล้วนะ
เออเออจริงนี่จริงไม่เถียง
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ชอบหนึ่งกดไลค์ชอบผมอยู่ที่แค่นี้ไม่ใช่คลิปนะครับบ๊ายบาย